สวัสดีครับทุกคนผมตองเจในวันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ Mind Map เกี่ยวกับ 4 กลุ่มประสบการณ์ใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ กิ่งแรกเลยนะครับก็คือทักษะการใช้ชีวิตนะครับ ทักษะการใช้ชีวิตก็จะมีดูแลตัวเองได้นะครับ ก็จะมีกิจวัตรประจำวัน ทำอาหารเช้าแล้วก็งานบ้านนะครับ สำหรับอาหารเช้านะครับตองเจเนี่ยชอบตรงนี้มากเลยครับ เพราะว่าตองเจเนี่ยได้ทำนะครับ บางวันตองเจเนี่ยก็จะกินเป็นแซนด์วิชไก่นะครับ บางทีก็เป็นแซนด์วิชหมู บางทีก็เป็นชีสนะครับ แล้วสิ่งที่ตองเจชอบกินมากที่สุดนะครับ ก็คือสลัดกับถั่วครับ อร่อยมากเลยนะครับ บางวันตองเจก็อยากกินไก่ครับตองเจเนี่ยก็เลยตอนเช้าตื่นมานะครับ ไปหมักไก่เอาไว้นะครับ ไปหมักไก่กับขมิ้นแล้วก็พริกไทยเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปทำงานบ้านนะครับ พอทำงานบ้านเสร็จปุ๊บก็ไปอาบน้ำนะครับ พออาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ได้กินพอดีนะครับ และบางวันนะครับตองเจเนี่ยก็ ทำไข่ดาวครับ บางวันก็อยากกินไข่ดาว อยากกินไข่ต้มบ้างนะครับตองเจก็เลยจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันบ้าง กระทะไฟฟ้า หรือเตาแก๊สนะครับ แล้วมีหน้าที่หนึ่งนะครับตองเจเนี่ยจะต้องทำให้คุณแม่นะครับ ก็คือซุปฟักทองครับทำง่ายมากเลยครับ ก็แค่เอาฟักทองไปต้ม แล้วก็เอาไปปั่นนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วคุณแม่ก็ได้กิน บางทีแต่ก็กินด้วยครับ ต่อมานะครับ activity นะครับ activity นะครับ ก็จะมีทำอาหารไปวัด กับไปโบสถ์วันอาทิตย์นะครับทำอาหารทำขนมไปวัด ตองเตก็จะ ทำไปหลายอย่างนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งเป็นอย่างที่ตองเตชอบมากเลยนะครับ แล้วก็สนุกด้วยครับ ก็คือการ เอาขนุนไปวัดนะครับตองเตก็จะต้องปีนไปเอาขนุนนะครับ บางลูกก็อยู่เตี้ยนะครับ บางลูกก็อยู่สูงมากเลยครับตองเตจะต้องใช้บันไดไปนะครับ แล้วคุณแม่ก็เป็นคนผ่านะครับ ผ่าแล้วปุ๊บตองเตก็เอามาแกะนะครับ แล้วคุณแม่บอกว่าเวลาจะให้ของใครนะครับ เราเดี๋ยวจะต้องทำอย่างเต็มใจนะครับ แล้วก็ทำกล่องให้มันสวยๆนะครับ มันอาจจะทำให้เรามี ความปราณีตมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือไปโบสถ์วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับตองเจเนี่ยจะต้อง ไปโบสถ์นะครับ ไปที่โบสถ์เนี่ยตองเจก็จะเรียนเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะครับ ว่าศาสนาคริสต์เกิดมาจากอะไร นะครับ ต่อมานะครับก็คือ outside อันนี้ก็เป็นอันชอบของเจอีกอันนะครับ เพราะว่า ตอนที่ตองเจเนี่ยไปข้างนอกนะครับ ตองเจเนี่ยสังเกตนะครับ เขาจะเอาวันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุที่ใกล้จะหมดอายุ เช่น 2-3 อาทิตย์นะครับ เอาไว้ข้างหน้านะครับ ส่วนอันประมาณ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ จะอยู่ข้างหลังนะครับตรงเต้ก็เลยจะชอบหยิบจากข้างหลังนะครับ บางทีกว่าจะหยิบได้ก็นานนะครับ แต่ เอามาเปรียบเทียบกันก็อยู่ได้นานนะครับ ยกตัวอย่างอย่างโยเกิร์ตนะครับ อยู่ได้นานกว่าถึง 2-3 วันเลย นะครับ ต่อแล้วก็วิธีการเก็บอาหารนะครับ ก็คือพอคุณแม่ซื้อผักมานะครับตรงเตเนี่ยก็มีหน้าที่ล้างผักนะครับ ล้างผักแล้วก็เอาไปแช่เบกกิ้งโซดานะครับ เอาไปแช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจะได้เอายาฆ่าแมลงออกนะครับ แล้วมันเนี่ยจะช่วยให้ผักอยู่ได้นานขึ้นนะครับ แล้วอีกอันนึงเป็นอันที่ตรงเจชอบมากอีกอันนึงนะครับ ก็คือเก็บปลายังไงให้นานๆนะครับตองเตก็จะเอา ปลามาล้างน้ำทุกอย่างนะครับ ถ้าซื้อมาจะต้องล้างน้ำก่อน นะครับ ล้างน้ำเสร็จปุ๊บตองเตก็จะเอาไปทาเกลือครับ พอทาเกลือเสร็จตองเตก็ไปล้างน้ำอีกรอบนะครับ แล้วก็ใส่ถุงเก็บใส่กล่องจะอยู่ได้นานขึ้นอีก 2-3 วันถึง 1 อาทิตย์ นะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดตรงเตก็ชอบอีกอันหนึ่งนะครับ ตลาดนัดตรงเตจะไปประมาณ 2-3 วัน ต่อไปก็ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดนะครับก็จะมีขายของนะครับ ขายของวันอาทิตย์กับวันศุกร์นะครับ แล้วก็การขายนะครับ มีรายรับรายจ่าย การใช้เงิน branding แล้วก็การลดราคา นะครับ การลดราคานะครับ พอตรงเตะไปตลาดนะครับ กลับมานะครับตรงเตเนี่ยมีรายได้ของตัวเองนะครับ ตรงเตก็จะต้อง มารายรับรายจ่ายนะครับ มาทำรายรับรายจ่ายทุกครั้งนะครับ แล้วตรงเตก็รู้จักการเปรียบเทียบราคาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าตรงเตจะซื้อเอาอะไรดีครับ เอา ผักแล้วกันครับ ถ้าตรงเตอยากซื้อผัก ร้านแรกขาย 20 บาทนะครับ แทนที่เราจะซื้อเลย เราจะต้องไปเดินดูทั้งตลาดก่อนนะครับ ว่ามีใครขายบ้าง แล้วก็มาดูว่าอะไรถูกกว่า แล้วคุณภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็เจออีกร้านนึงครับ ขายแค่ 10 บาทเองนะครับ คุณภาพเท่ากันนะครับ ดีกว่าด้วยครับ ตรงเตก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อได้ทั้ง2อันนะครับ แทนที่จะซื้อได้กรัมเดียวนะครับ ก็ซื้อได้2กรัม นะครับ แล้วการลดราคานะครับ พอตรงตีเนี่ยจัดร้านเสร็จปุ๊บตรงตีเนี่ยทุกครั้งบางครั้งที่ไปก็มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเรียกลูกค้านะครับ เช่น3องค์ร้อยนะครับ จริงๆแล้ว2องค์ร้อยนะครับ องค์ละ50นะครับ แต่พอลดราคาแบบนี้คนก็จะซื้อเยอะขึ้นนะครับ แทนที่จะซื้อ1องค์นะครับ เขาก็คิดว่าซื้ออีกองค์ดีกว่า จะได้แถมนะครับ ตรงที่เนี่ยก็เลยจะได้รายได้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาทักษะการใช้ภาษาและการสื่อสารนะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยก็จะ เป็นอ่านหนังสือเขียนไดอารี่ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็สรุปเล่าหนังสือ นะครับ สำหรับภาษาไทยนะครับตองเตก็จะอ่านหนังสือครับตองเตชอบอ่านเล่มนี้มากเลยครับ เป็นเล่มฝึกภาษาไทยนะครับ เวลาตองเตอ่านตองเตจะมี power นะครับ เวลาอ่านนะครับตองเตชอบมากเลยครับ แล้วเตก็จำคำของเขาได้เลยนะครับ หน้าแรกนะครับเตจำได้นะครับ ก็คือทุกๆวันและทุกๆทางฉันกำลังเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิดให้นะครับว่า ถูกไหมนะครับ อันนี้ไงครับ ถูกด้วยครับ ทุกๆวันและทุกๆทางฉันกำลังเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้นนะครับ ฉันโฟกัสไปที่การพัฒนาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวฉันเอง และฉันพัฒนาตัวฉันเองให้เยี่ยมที่สุดนี่แหละครับ ได้พลังไหมครับ นั่นแหละครับว่าทำไมตรงแต่ชอบนะครับ บางคำของเขาแล้วก็ปรับมานะครับ ปรับมานะครับ และบางคำเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ บางคำตัวเนี่ยก็มาปรับ พอปรับแล้วตัวเนี่ยก็มี power มากนะครับ อยากสร้างเกมต่อนะครับ หรืออยากทำอัปเดตใหม่ นะครับ แล้วตองเตี่ยชอบหนังสือเล่มนี้มากเลยครับ หนังสือเล่มนี้ตอนนี้หายากแล้วนะครับ เป็นของอาจารย์บัณฑิตนะครับ ตองเตี่ยชอบอาจารย์คนนี้มากเลยครับ เพราะว่าเขาพูดได้หลายหลายภาษานะครับ โตเตคิดว่าน่าจะประมาณ 6 ภาษานะครับโตเตพูดได้แค่ 3 ภาษาเองครับโตเตอยากเป็นแบบเขาแล้วก็รวยด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็คือทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีใน 1 ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับ ใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ตองเจเนี่ยได้เป็นผู้สร้างเกมนะครับ แล้วผู้สร้างเกมนะครับ จะต้องมีทักษะหลายอย่างนะครับ ทักษะแรกก็คือต้องเรียนรู้ Python ต้องเรียนรู้ Python แล้วก็เรียนรู้ coding นะครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอเป็นนะครับ แล้วบางครั้งนะครับ พอตองเจเนี่ยทำนะครับ บางครั้งตองเจเนี่ยก็ใช้ Chat GPT ในการทำนะครับ ใช้ Chat GPT ลองผิดลองถูกนะครับ บางครั้งเวลาลองผิดลองถูกตองเจเนี่ยก็จะท้อนะครับ เพราะว่าลองผิดลองถูกแล้วก็มันไม่ได้ นะครับ แล้วอันนี้แล้วทุกครั้งที่ตองเจเนี่ยทำนะครับ ตองเจเนี่ยจะ มีเป็นไดอารี่นะครับทำไดอารี่นะครับ อันนี้นะครับก็คือสมุดไดอารี่ของตองเจนะครับ ตองเจจะเขียนนะครับ บางวันตองเจเนี่ยก็ท้อครับ บางวันก็ happy ครับ โค้ดใช้ได้ บางวันก็ Chat GPT ส่งโค้ดผิดมา บางครั้งก็ทำโค้ดไม่ได้นะครับ บางครั้งก็มีคนว่านะครับ แล้วตองเจเนี่ยก็ไม่ย่อท้อนะครับ ตองเจเนี่ยไม่ทิ้งความฝันไปไหนนะครับ แม้แต่ตองเจจะย่อท้อแต่สักพักตองเจก็กลับมาทำใหม่ได้นะครับ แล้วคุณแม่ก็คอยให้กำลังใจตองเจด้วยนะครับ แล้วในปีนี้นะครับตองเจเนี่ยจะ ทำเกมใหม่ นะครับ มาด้วยนะครับ มาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ทักษะสุดท้ายนะครับ ก็จะแยกออกไปเป็นวิทยาศาสตร์ ภาษา แล้วก็กีฬานะครับ วิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะแยกออกไปเป็นกิจกรรมอพวชนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับตองเตเนี่ยเป็นสมาชิกที่อพวชนะครับตองเตก็เลยได้ไปทำกิจกรรมครับ ออกไปทุกอาทิตย์ไปทำกิจกรรมนะครับ เพราะว่าจะมีกิจกรรมอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วตองเตก็จะมาสรุปหนังสือนะครับ พอเป็นสมาชิกปุ๊บก็จะได้หนังสือทุกเดือนนะครับตองเตก็เลยจะต้องมาสรุปหนังสือนะครับ แล้วเตก็จะสรุปเป็นภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้าง แล้วตอนนี้ ทำภาษาสเปนนะครับทำสรุปเป็นภาษาสเปนนะครับ ต่อมานะครับก็คือภาษานะครับ ภาษาตรงเตก็ชอบอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังเรียนภาษาสเปนอยู่ แล้วก็มีรุ่นน้องนะครับ มาเรียนกับตองเจนะครับ แล้วก็ติดตองเจมากเลยครับ ติดตองเตมากเลยครับ แล้วตอนก็ cast เกมเป็นภาษาสเปนด้วยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ตองเตเนี่ยชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือกีฬาครับ กีฬาก็จะแยกออกไปเป็นโยคะ ตีแบดแล้วก็วิ่งนะครับ โยคะ บางทีตองเตเนี่ยก็จะทำตอนเช้านะครับ โยคะทำตอนเช้าส่วนตอนเย็นบางทีก็ไปวิ่งทุ่งนานะครับ หรือตีแบดนะครับ ส่วนใหญ่ตองเตเนี่ยชอบตีแบดครับ สนุกดีนะครับ ได้วิ่งด้วยนะครับ ได้ตีด้วยนะครับ แล้วอันนี้นะครับก็คือทั้งหมดใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วใน 1 ปีนะครับตองเตเนี่ยได้ พัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ สิ่งที่ได้พัฒนาอะไรไปบ้างนะครับตองเตชอบนะครับ เพราะว่าตองเตได้พัฒนาไปด้วยนะครับ ได้พัฒนาแล้วก็ทำในสิ่งที่ตองเตชอบนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดของเด็ก homeschool นะครับ สวัสดีครับ